สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาในเรื่องของ overview ของภาพรวมข้อสอบนั่นเองนะคะ ของ IELTS Writing ของ General Training โดยส่วนใหญ่เนี่ย อย่างที่เรารู้นะคะว่าข้อสอบที่เป็น IELTS General Training ในด้านของ Writing เนี่ย จะแตกต่างจากของ Academic นิดนึงตรง Task ที่ หนึ่ง คือ Task ที่ สอง ยังเป็นการเขียน essay เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ Task ที่ หนึ่ง เนี่ย จาก Academic ที่เขาจะเขียนเป็นเหมือนแบบบรรยายกราฟ ข้อมูลหรือการ report บรรยายกราฟ ของ General Training จะเป็นลักษณะของการเขียนจดหมายค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ คือลักษณะข้อสอบ Writing ของ General Training นะ IELTS General Training Task ที่ หนึ่ง จะเป็นการเขียน letter คือเขียนจดหมาย Task ที่ สอง จะเป็นการเขียน essay writing ด้านของการแสดงความคิดเห็นตามโจทย์ ตามที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะเรามาดูกันในตัวที่เป็นการเขียนที่เป็นลักษณะของ general training เนี่ย ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยที่เราเรียกว่า letter writing คือการเขียนจดหมายนะคะ เป็นลักษณะของการเขียนจดหมายแบบไหน หรือมีลักษณะอย่างไรบ้าง เรามาดูเลยนะ อ่ะมา overview อันแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ การเขียน letter เนี่ยใน task ที่ หนึ่ง ของ general training เนี่ยอาจจะเป็น letter to friend เห็นไหม to a friend คือเขียนจดหมายหาเพื่อน หรือจะเป็นการเขียนจดหมายหา agency ในการที่แบบคุณอาจจะแบบสนใจจากจะ book ทัวร์หรือคุณอยากจะติดต่องานกับเอเจนซี่ด้านการโฆษณาหรือการอะไร ก็คือจะมีรายละเอียดต่างๆ คือเขียนจดหมายตาม purpose ที่โจทย์กำหนดให้ หรือบางครั้งเขียนหาคนอื่นอ่าคนอื่นที่ว่านี่อาจจะเป็น landlord ก็ได้อ่าเป็น landlord ก็คืออะไรเจ้าของที่ที่เราเช่าบ้านเขาหรือเราจะไปเที่ยวหัวหินไปพัทยาแล้วเราจะเช่าโรงแรมอ่าก็อาจจะหา manager ของโรงแรม อาจจะมีการ complain หรืออะไร หรือขอรายละเอียดข้อมูล อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ purpose ที่โจทย์ถามนะคะ ฉะนั้น letter topics is common and understandable ก็คือหัวข้อที่เราจะใช้ในการเขียนจดหมายเนี่ยจะเป็นหัวข้อโดยทั่ว ๆ ไปที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะ แล้วก็ easy to deal with อ่า easy to deal with คือไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหจะต้องใช้หลักเศรษฐศาสตร์มาตอบหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ คือเป็น general situation ที่เราจะเจอในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเนี่ยครูบอกเด็กเสมอเลยว่าในการเรียนเพื่อสอบ IELTS เนี่ยเราไม่ใช่เรียนเพื่อสอบอย่างเดียวนะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยความรู้ที่เราได้จากการเรียนเพื่อเตรียมสอบ IELTS เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังเตรียมตัวจะไปอยู่ต่างประเทศนะคุณต้องต้องมีการเขียนจดหมายเหล่านี้แหละนะบางทีคุณซื้อของมาคุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนของ คุณก็ต้องเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษเนาะเขียนภาษาไทยเขาก็อ่านไม่ออกถูกไหมหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องทำงานอยู่ในประเทศ แต่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับบริษัทต่างชาติ หรือบางครั้งเนี่ยคุณซื้อของตามเนี่ย eBay อย่างเงี้ย eBay หรือ Amazon อย่างเงี้ยนะพวกตามพวกเว็บไซต์เหล่านี้เวลาคุณติดต่อสื่อสารกับเขาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มี hub อยู่ที่เมืองไทยเนาะคุณก็ต้องติดต่อเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นความรู้ที่คุณเรียนในคอร์สสามารถต่อยอดในชีวิตประจำวันของคุณได้ด้วย ถึงถือว่าการเรียน IELTS เป็นการเรียนที่ไม่สูญเปล่าบอกเลยนะ คุณยังเอาไปใช้ได้อีกนะไม่ว่าจะเป็น academic หรือ general โดยเฉพาะอย่างยิ่ง general เนี่ย คุณเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มๆเลยนะคะอ่ะมาดู letter ที่ว่าจะมีการเขียนอ่ะอย่างที่ครูบอกว่า topic ของมันจะเป็นทำไม common and understandable นะ common and understandable นะ เช่นอะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่งอาจจะเป็นการเขียนจดหมายไปหาใครคะ a teacher to ask for a reference letter อ่ะเด็กๆที่กำลังจะเรียนปริญญาโทต่อ หลายๆคนเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยต้องมีไปขอให้อาจารย์ เขียนจดหมายรับรองให้ว่าเออเราเป็นเด็กยังไงมี performance อะไรในการเรียนเป็นคนยังไง เพื่อให้ทางมหาลัยทางนู้นตอบรับเนาะว่าอ่าคนนี้เด็กคนนี้มี reference ดีเออน่าจะดูมีแววมาเรียนมหาลัยเราน่าจะสร้างชื่อเสียงให้เราหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเขียนเหมือนว่าคุณต้องเขียนจดหมายไปหาคุณครูของคุณ หรือเป็นอาจารย์ของคุณว่าเขียนจดหมาย reference letter ให้ฉันหน่อยนะอาจจะต้องมีลงรายละเอียดอะไร หรืออาจจะเป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนนะเพื่อ introduce your new job ก็ได้ หรือเขียนหาเพื่อนเพื่อเชิญเพื่อนมาที่เรียกว่าอะไรอะมางานเลี้ยงวันเกิด หรือชวนเพื่อนมา house warming party house warming party ก็คืองานขึ้นบ้านใหม่ หรือเป็น farewell party คุณกำลังจะย้ายอะไรเงี้ย คือเชิญมาทำกิจกรรมสังสรรค์มา barbecue party ได้หมดเห็นไหมก็คือเขียนจดหมายหาเพื่อนนะตามหัวข้อที่โจทย์กำหนด ต่อมา หรืออาจจะเขียนจดหมายไปหา travel agent to change your book flight ก็คือจองไปแล้วอยากจะเปลี่ยนเนาะอย่างตอนนี้ทำไมโดน cancel flight อาจจะโทรอาจจะขอเขียนจดหมายไปหาบริษัทขอเงินคืนนะได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยสักนิดนึงก็ยังดีนะไม่ได้เต็มจำนวนอ่ะเราก็ต้องรู้วิธีการเขียนต้องแจ้งรายละเอียดอะไรยังไงตามสถานการณ์นะกับการเขียนไปหา dealer เพื่อ inquire for goods goods ก็คือสินค้าก็อาจจะแบบอยากจะได้สินค้าอะไรจากบริษัทนี้ อาจจะขอให้เขาแบบส่ง sample มา หรือแบบอ่ะอยากขอตัวทดลอง หรือบอกว่าอ่ะอยากจะสั่งซื้อได้หมดเลยนะมันก็จะรวมอยู่ในนี้ กับการเขียนจดหมายหา landlord landlord for defect or of heating system ก็คือระบบสมมติอย่างเมืองนอกอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องปัญหาอะไรไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแอร์หรอกเพราะว่าเมืองนอกเขาจะไม่ค่อยติดแอร์นะบ้านที่คุณไปเช่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบอพาร์ตเมนต์ที่มีฮีเตอร์ให้แต่ฮีเตอร์สมมติมันไม่ทำงานอ่าคุณก็ต้องเขียนไปบอก landlord เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของ landlord ที่จะต้องซ่อมให้เราเนาะอ่ะแต่บางทีอยู่ในสัญญาในสัญญาอาจจะบอกว่าไม่เป็นหน้าที่ของคุณต้องซ่อมเอง คุณจ่ายค่าเช่าเพราะฉันคิดค่าเช่าคุณถูกแล้ว คุณต้องไปซ่อมพวก amenity พวกนี้เองอะไรอย่างนี้ หรือเราบอกว่าอ่ะมันมีอยู่ในสัญญาว่า landlord จะซ่อมให้เรา ฉะนั้นเราต้องเขียนจดหมายเพื่อไปแจ้งเขาถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วขอให้เขามาซ่อมให้เรา อันนี้ก็จะเป็นการเขียนจดหมายแนวนี้ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการเขียนจดหมาย landlord ไป complain เรื่องอื่น อาจจะบอกว่าอีเพื่อนข้างห้องเนี่ยเสียงดังเหลือเกินปาร์ตี้ทุกคืนเลยนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ ก็เป็นการเขียนจดหมายหา landlord อีกหนึ่งกรณีขึ้นอยู่กับโจทย์ถาม กับอีกอันนึงค่ะ เขียนจดหมายหาเพื่อนเพื่อทำไมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกมาร่วมงาน birthday party ก็ได้ housewarming party ก็ได้ หรืออาจจะร่วมงานแบบ graduation day ได้หมดเลย ในบางครั้งเนี่ยจดหมายเนี่ยเขาเหมือนแบบบอกว่าปาร์ตี้เฉยๆก็ได้นะ คือเหมือนเป็นปาร์ตี้เฉยๆแล้วคุณก็ไปคิดเองอาจจะเป็นปาร์ตี้เรื่อง graduation หรือเรื่อง housewarming party ก็คือสามารถเป็น freestyle ได้เลย ตราบใดที่คุณตอบตรงกับที่เขาถาม ดังนั้นสำคัญมากๆ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ในการเขียนของ task หนึ่งของตัวที่เป็น general training เนี่ยคำถามค่อนข้างหลากหลาย แต่ main หลักๆ จะเป็นแนวแนวนี้ คุณแค่ไปอ่านแล้วก็จับสถานการณ์ให้ถูกแล้วเขียนบรรยายตาม organization ที่ถูก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในคอร์สนี้ ว่าจดหมายแต่ละชนิดควรจะเขียนขึ้นแบบไหน ลงท้ายแบบไหน เนื้อความ paragraph แรกต้องมีอะไร paragraph สองต้องมีอะไรนะ ตรงนี้เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดให้
Open Durian.